สวัสดีคุณผู้ชมครับข่าวนอกลู่มาแล้วนอกลู่แรกวันนี้พาไปที่นครราชสีมาครับ พาไปชมหอไอเฟลครับไม่ใช่กรุงปารีสนะครับแต่ว่าพาไปที่วัดคลองส่งน้ำอำเภอเมืองนครราชสีมาพระวินัยธรเกรียงไกรทิติสัมปันโนเจ้าวาดวัดคลองส่งน้ำได้สร้างหอระฆังหอไอเฟลจำลองบริเวณด้านหลังพระอุโบสถครับ ท่านเจ้าวาดบอกว่าการสร้างหอระฆังหอไอเฟลจำลองไม่ใช่เพียงเพื่อความแปลกตาแต่เป็นสัญลักษณ์ของการบูรณาการให้พุทธศาสนาก้าวทันยุคสมัยและมีความเป็นสากลมากขึ้นครับและช่วยเปิดโอกาสให้ญาติโยมที่อาจไม่มีโอกาสเดินทางไปต่างประเทศได้สัมผัสรูปทรงแลนด์มาร์คระดับโลกในบรรยากาศของวัดไทย
ทางเตือนสติเรา
นอกจากนี้ภายในวัดยังมีหอระฆังแห่งสติภายในมีรูปปั้นจำลองพระเกจิอาจารย์ชื่อดังกว่า 80 รูป พร้อมติดตั้งระบบสแกน QR Code ให้ผู้มาทำบุญได้เรียนรู้ประวัติครูบาอาจารย์รวมถึงคำสอนทางธรรมสำคัญผ่านระบบดิจิทัลเป็นการนำเทคโนโลยีมาสนับสนุนการเผยแผ่พระธรรมครับมาฟังท่านเจ้าอาวาสพูดถึงหอไอเฟลจำลองครับ
แล้วก็ภาพปริศนาธรรมที่อยู่ ระฆังเตือนสติให้เด็กรุ่นหลังหรือว่าญาติโยมที่เห็นแต่ในภาพว่าหอไอเฟลที่อยู่ที่ประเทศฝรั่งเศสน่ะมีรูปลักษณะแบบนี้แล้วก็เป็นจุดที่จะให้ญาติโยมเหมือนกับว่าเรามีการบูรณาการกับวัดในยุคอดีตกับในยุคปัจจุบันให้เข้ากับเป็นสากลมากขึ้น
เป็นพระที่ทันสมัยมากครับนอกลู่ต่อไปครับไปอีสานครับสกลนคร พาไปชมวัดถ้ำผาแด่นวัดสวยสงบร่มเย็นตั้งอยู่ระหว่างเทือกเขาภูพานและภูผายนครับใกล้หมู่บ้านดงน้อยเชื่อกันว่าเป็นสถานที่ที่หลวงปู่มั่นภูริทัตโตเคยธุดงค์มาปักกลดบำเพ็ญเพียรเมื่อประมาณปีพุทธศักราช 2483 หรือ 85 ปีก่อนครับ มองจากภาพมุมสูงวัดถ้ำผาแด่นมีงานประติมากรรมสวยงามมากมายครับเพราะว่านับตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2550 เจ้าอาวาสได้พัฒนาวัดให้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมและเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมะภายในวัดมีจุดเช็คอินหลายจุดที่คนนิยมถ่ายรูปเช่นภาพแกะสลักหน้าผาหินบอกเล่าเรื่องราวต่างๆในพระพุทธศาสนา ด้านบนประดิษฐานเจดีย์สีทองบนก้อนหินขนาดใหญ่ที่มองเห็นได้จากระยะไกลเป็นสื่อแทนถึงยอดเขาพระสุเมรุ มีรอยพระพุทธบาทขนาดใหญ่ตั้งอยู่ตรงกลางพื้นของทางวัด จุดแลนด์มาร์คที่ห้ามพลาดคือพระพุทธมหาราชานาคาบริรักษ์ตรงลานนาคราชครับเป็นองค์พญานาคปรกขนาดใหญ่ที่มีรูปปั้นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าประดิษฐานอยู่ใต้เศียรพญานาค นี่คือหน้าผาพญาครุฑเป็นการแกะสลักหินเป็นรูปพญาครุฑองค์ใหญ่มากครับ มีสวนป่าผาแด่นที่ร่มรื่นสวยงาม มีจุดชมวิวจังหวัดสกลนคร และมีคาเฟ่ให้นั่งจิบกาแฟและเครื่องดื่มด้วยครับ หากมีโอกาสไปเที่ยวสกลนคร แวะมาเยี่ยมชมวัดถ้ำผาแด่นกันได้นะครับ อยู่ห่างจากตัวเมืองประมาณ 20 กิโลเมตรครับ แวะไปเช็คอินกันเยอะๆนะครับนอกลู่ต่อไปลงใต้ครับไปกันที่นครศรีธรรมราช ช่วงเทศกาลสารทเดือน 10 อย่างในช่วงเวลานี้ครับ กลุ่มนักธุรกิจรุ่นใหม่ YEC นครศรีธรรมราชทำโครงการเทสใต้เทสตี้ในจังหวัดครับ ร่วมกันคิดค้นเมนูของดำสำหรับ 30 ร้านในจังหวัดนครศรีธรรมราช ที่อำเภอปากพนังมีอยู่ 3 ร้านครับ ที่ร้านคาเฟ่เดอพอโต้ถนนพาณิชย์สัมพันธ์ตำบลปากพนังฝั่งตะวันออกเฮียเพ้งหรือคุณพงศธรอินทพลิน เป็นเจ้าของร้านบอกว่าเมนูดำในช่วงเทศกาลสารทเดือน 10 ทางกลุ่ม YEC สื่อความหมายให้ลูกหลานรำลึกถึงบุพการีที่ล่วงลับไปแล้วทำบุญส่งไปให้ท่าน เมนูของดำจึงมีให้รับประทานในช่วงเทศกาลเดือน 10 เท่านั้นครับ ที่ร้านเฮียเพ้งมี 2 เมนูของดำครับคือ Black โกโก้เย็นที่ใช้โกโก้เข้มข้น ผสมกับนมสดและ Black Lava Toast บรรยากาศร้านน่านั่งทานขนมและถ่ายรูปลงโซเชียลมากๆครับ ภาพวาดต่างๆเกี่ยวกับปากพนังก็เป็นฝีมือของเฮียเพ้งฝีมือไม่ธรรมดาเลยครับเฮีย ส่วนร้านชาวเลโฮมสเตย์ at ปากพนัง มีเมนูสปาเกตตี้เส้นดำผัดหอยกันสดจากป่าชายเลนครับ ส่วนร้านขนมยิ้มซีฟู้ดมีเมนู Black Pearl หรือแกงคั่วกรรเชียงปูสีดำใช้กะทิผสม charcoal ทานกับเส้นหมี่และก็ผักแบบขนมจีน สีดำถึงแม้จะเป็นสีที่ดูดุดันครับ แต่พอคนมีฝีมือนำมาประกอบอาหารทำให้อาหารดูสวยน่ากินมากครับ งานสารทเดือน 10 เป็นงานบุญใหญ่ของชาวใต้นะครับนอกลู่ต่อไปครับพาไปที่สงขลาครับ ไปกันที่ปากซอย 6 ถนนเตาอิฐเขตเทศบาลนครสงขลาอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาครับมีโต๊ะเรียงยาวตั้งขายอาหารกล่องตั้งแต่เช้ามืดครับที่นี่เป็นร้านขายข้าวกล่องของสองสามีภรรยาคุณวิชิตจันพ่วงและคุณจิราเนตรรุจิโกไสยทุกเช้าทั้งคู่จะตื่นตั้งแต่ตี 3ขับรถ 13 กิโลจากบ้านเพื่อมารับอาหารกล่องแล้วมาตั้งโต๊ะขายที่นี่ครับเปิดขายตั้งแต่ตี 4ถึงเที่ยงวันมีเมนูให้เลือกทั้งข่าวทั้งข้าวเหนียวดำข้าวเหนียวขาวกับหน้าต่างๆข้าวต้มมัดขนมปังขนมเปี๊ยะทองหยิบทองหยอด ส่วนของคาวมีทั้งสลัดไส้กรอกข้าวหมูทอดกะเพราไข่เจียวไข่ดาวมีให้เลือกเยอะจริงๆครับ ราคาเริ่มต้นที่ 12-35 บาทลูกค้าส่วนใหญ่เป็นคนทำงานและก็นักเรียนคุณจิราเนตรเล่าว่าก่อนหน้านี้เป็นแม่บ้านไม่ได้ทำงานครับเปิดร้านขายข้าวกล่องได้1ปีรายได้ดีพอสมควรถ้าวันไหนขายไม่หมดเจ้าของอาหารกล่องก็จะมารับคืนทั้งหมดไม่ต้องสต็อกของไม่ต้องกังวลเรื่องขาดทุนขายเท่าไหร่ได้เท่านั้นครับ ใครอยากหาอาหารเช้าไปทานก่อนทำงานหรือก่อนเรียนไปเลือกซื้อกันได้ที่ปากซอย 6 ถนนเตาอิฐเขตเทศบาลนครสงขลาร้านปิดวันอาทิตย์วันเดียวครับ เป็นการค้าขายที่ไม่ต้องเสี่ยงครับลงแรงอย่างเดียว นอกลู่สุดท้ายครับพาไปที่เม็กซิโก ที่สวนสัตว์เมืองกัวดาราฮารา มีการฉลองการเกิดของเต่าบกน้ำจืดตัวเล็กที่สุดในโลกพันธุ์เต่าวายาต้าครับซึ่งมีต้นกำเนิดที่ประเทศเม็กซิโกเป็นความภาคภูมิใจของสวนสัตว์กัวดาราฮาราเพราะว่าเต่าน้อยนี้เกิดที่สวนสัตว์เมื่อปลายเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาเป็นครั้งแรกเท่าที่มีการบันทึกไว้ที่เต่าพันธุ์นี้เกิดนอกถิ่นที่อยู่ตามธรรมชาติครับ เต่าโคลนวายาต้าเป็นเต่าตัวเล็กที่สุดในโลกเมื่อโตเต็มวัยจะมีขนาดประมาณ 10 เซนติเมตรเท่านั้นลูกเต่าตัวนี้เมื่อแรกเกิดมีความยาวเพียง 2 เซนติเมตรครับน้ำหนักเพียง 2.8 กรัมขนาดใกล้เคียงกับเหรียญ5 บาท
Le creció para arriba.
Una de las características principales de esta tortuga es
นายสัตวแพทย์จอแดนเมซ่าบอกว่าเต่าพันธุ์วายาต้ามีภาวะเจริญพันธุ์ต่ำมากจำนวนไข่ที่วางก็น้อยครับ นอกจากนี้ความรู้เกี่ยวกับการฟักไข่ของเต่าพันธุ์นี้ก็ยังจำกัดและการดูว่าเต่าแต่ละตัวพร้อมสืบพันธุ์หรือไม่ก็ยังดูลำบากครับเพราะเพิ่งจะค้นพบเต่าโคลนวายาต้าเมื่อปี 2018 หรือ 5 ปีที่แล้วโดยก่อนหน้านี้เข้าใจผิดคิดว่าเป็นเต่าตระกูลอื่นครับจะดูว่าเป็นเต่าวายาต้าตัวเมียหรือตัวผู้ดูได้จากจุดเล็กๆที่ปลายจมูกครับโดยตัวผู้จะมีจุดสีเหลืองบนจมูกซึ่งจะเห็นได้ชัดเจนส่วนตัวเมียจะมีจุดสีน้ำตาลอาจจะมีเฉดสีเหมือนสีครีมแต่จะไม่มีสีเหลืองเหมือนของตัวผู้ครับ สัตวแพทย์ทำการเอ็กซเรย์แม่เต่าที่ตั้งท้องเพื่อดูว่าไข่ในตัวแม่เต่ามีชีวิตหรือไม่ ส่วนไข่ที่แม่เต่าคลอดออกมาเพื่อช่วยให้ไข่ฟักเป็นตัวทีมงานจึงได้เลียนแบบการเปลี่ยนแปลงของฤดูกาลโดยสร้างสภาพแวดล้อมให้อบอุ่นและแห้งครับ โดยไข่ถูกย้ายออกจากที่ที่พวกมันวางไข่แล้วนำไปฟักในอุปกรณ์ที่ควบคุมอุณหภูมิและความชื้น ในปี 2023 สวนสัตว์ได้เปิดตัวโครงการเพาะพันธุ์เพื่อช่วยชีวิตสัตว์ชนิดที่เปราะบาง ตอนนี้ที่สวนสัตว์กัวดาราฮารา มีเต่าโคลนวายาต้า 37 ตัว โดยเป็นตัวที่โตเต็มวัย 19 ตัวครับที่พร้อมสืบพันธุ์ อุณหภูมิของทรายตอนฟักไข่มีบทบาทสำคัญในการกำหนดเพศของเต่านะครับ อุณหภูมิที่อุ่นขึ้นจะทำให้ได้เต่าเพศเมียมากขึ้น ทำให้เกิดความไม่สมดุลของตัวเมียกับตัวผู้ นำไปสู่จำนวนตัวเมียมากเกินไป ทำให้การสืบพันธุ์ลดลงครับ ถ้าเกิดเต่าถูกกำหนดให้มีแฟนแบบ1ต่อ1เหมือนคนเนี่ยจำนวนเต่าก็น่าจะลดลงไปอีกนะครับ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ข่าวนอกลู่สวัสดีครับ